ดีครับผมแอดดีตูอินเตอร์เฟซนะครับเอ้ยอินเตอร์ฟิตนะครับผมเรามาเล่นดะเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับเช่นเคย ก็คือผมมาเล่นครั้งแรก ผมไม่เคยถ่ายแหล่ง Roblox ผมมาอยากเล่นด่านเป็นเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox กันนะคะ เพื่อนเราก็อัด
ทุกคนอย่า
แล้วก็จะเล่นด่านนี้
อย่าส่งไฟไปเลยครับนี่มันเสียงเพื่อนผม
ใช่ค่ะ
อย่างวันนี้ผมก็จะมา โอ้ มือตบล่องหน เดี๋ยวถ้าผมถ่ายคลิปเสร็จผมจะไปถ่ายที่นี่ อี พีสองแล้วกันนะ
เราก็ขอเก็บตังค์ก่อนนะคะ เมื่อกี้แม่เราก็ให้ตังค์มานะคะ ก็คือ
อาเบเนเวนี่เก เอเว
เรามาไหนกันโชกุนเรามาไหนกัน
มาเร็วลิเก่ง
ไม่ใช่เรามาเล่นวิกกัน
อ๋อเย็นวิกหยาพยีเคียเกียด
ลิเกอะไรล่ะ เราชอบยืดขานะคะ
คูณ อาวานาวานี่เก่ง
เพื่อนเราเป็นบ้านะคะ มันชอบกรีดนะคะ
ไม่อยากเป็นพวกเกา
ทุกคน อุ๊ย
อามาเนี่ยวานี่จริง โอ้มันที่กระโดดนู่นทำไมวะ
ทุกคน
อามาเนี่ยวานี่จริง
เพื่อนเราอะ ชอบเข้าห้องน้ำผู้หญิง <laughs> วันนั้นเราถามเพื่อนเราบอกว่า
เอ็นเอ็นเอ็น
ชอบตุ๊กตาอะไรเพื่อนเราบอกว่าชอบตุ๊กตา
บาร์บี้ ก็คนชอบบาร์บี้มาก
แล้วโตไปเพื่อนเราจะขายอะไรรู้ไหม
บาร์บี้
<laughs> มันเป็นตุ๊ดนะคะ
เป็นกระเทยมากกว่า เขาไม่ได้เรียกตุ๊ด
<laughs> เพื่อนเราอยากเป็นกระเทย
อามานาวานี่เตงผมอยากโดน ขอให้โชคดี
อาวอเดอร์วาเดอร์เว
ทุกคน
เพื่อนเราชอบกินนะคะ ไม่รู้เป็นบ้าอะไร
เป็นบ้าอะไรมาเจอช่องลับแล้วอยู่ดีๆล่วงแม่งเอ๋ย มันบอกให้โชคดีแต่
ชนบุรีก็มีหมูแดงอะไรเด้ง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 
โชมบุรีก็มีหมูเด้ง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 
อุ๊ย อาบ นี่ฉันผ่านตรงนี้มาได้จ้า
ฮาฟ้า
มันยากตรงไหนอะ
อาวานะวายโอเว
<laughs>
อาชีวิตสกิปปี้ดี ก็เอ๊ะเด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  เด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  เดี๋ยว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 
อาบ
ทำไมตัวละครผมหัวล้านอ่ะ ตัวละครผมหัวล้านอ่ะทุกคน ทุกคนครับเบา แปลว่าอะไร ก็แปล
เอาอะ
เราวานาวานา
ทุกคน เราเริ่มโมโหแล้ว
แอสมิน
ไม่อยากให้โมโหทุกคนได้ยินอะ
โอ้แม่งหนึ่ง กูโลบักไม่ตังไม่พอ ชาชิงชาชิง
ชลบุรีก็มีหมูแดงอะไรแดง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 
อะแดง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 ชมบรีก็มีหมูเด้งอะแดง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 
อะไรแดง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  สีสะเกตก็มีหอมแดงอะไรแดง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 ฮิปโปน่ารักจังโอ้นี่มันยาก
ฮิปโปตัวใหญ่
อุ้ย ทุกคน เราชอบเล่นด่านนี้มากเลยอ่ะ
ดิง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 ฮิปโปก็มีหมูเด้ง
เลือดเหลือนิดเดียวเอง
ทุกคนครับเพื่อน
เฮ้มันมาตรงนี้แล้ว กาบ
หาอะไรวะ เฮ้ยกาปูกาปูกาปู
ลง ทุกคนเมื่อกี้เราเสียวมาก
ชมบุรีก็มีหมูเด้ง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 ชมบุรีก็มีหมูแดงหมูแดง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 บดินโดนโดนเด่นบดินดินดินดน
อ๋อ
บดินดินดินดนไม่กิน ไม่ ไม่กิน บอกไม่กิน บอกไม่กินเฮ้ยทุกคนผมมาถึงได้อย่างโคตรง่ายเลย ขนาดประจุด ผมยังผ่านมาได้
ทุกคนเราต้องพยายามเล่นด่านนี้แล้ว ชลบุรีก็มีหมูเด้งอะไรเด้ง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 
เฮ้ย
สีสะเกตก็มีหอมแดงอะไรแดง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 
ที่อะไรวะ
โอ๊ย เสียงเรานะคะทุกคน คือเราชอบโมโหเกมมากเลย อุ๊ย เมื่อกี้เรา
เตเตเดเดเตเตเตเดเดเต
ทุกคนเห็นไหมไอ้โลน่ะ
เตเตเดเดเต
ครับ ครับ ครับ
Half
ครับ
half
ครับอะ
half half
เดี๋ยวเราจะมาถามเพื่อนกันนะว่าเพื่อนเราชอบตุ๊กตาอะไร
เชื่อมบดีก็มีหมูเด้ง บาร์บี้
ชอบตุ๊กตาอะไรจ๊ะเพื่อน
บาร์บี้
ด้วยเย้อะไรก็ไม่รู้
เป็นตุ๊กตาบาร์บี้เหรอ ร้องเหมือนบาร์บี้เลยนายร้องเหมือนบาร์บี้จริงๆนะแค่ไม่ได้โกหก
ทุกคนเพื่อนเราว่าเรา
ไม่ ไม่กินเอาเอา
เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเราบอกไม่กินแล้วก็ยัดใส่ปากตัวเอง
<laughs> ไม่กินเอาเอา
วันนี้เราไปเซเว่นกับเพื่อนมา
เมื่อวาน เนาะ
วันนี้
เมื่อวาน
วันนี้ ไอตูดเหม็นเลย
ไม่ ไม่ฉันไม่ฉันไม่สนใจอะไรนะ
ชลบุรีก็มีหมูแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดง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 
ทุกคนเห็นปะ
เห็นอะไรล่ะเพื่อน
เมื่อกี้ฉันกำลังเล่นออบบี้ เพื่อนฉันตกอ่ะ แล้วไม่ร่วงอ่ะ
ทุกคนอันนี้คือเกมอะไรเราไม่เคยเล่นเลยวันนี้เราเราเล่นเกมนี้ครั้งแรก
มัน
อันนี้คือเกมอะไร คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ
เราบอกเลยพี่
มารู้แล้วว่าเกม Roblox อ่ะ
เขาเรียกด่านกันจ้าไม่ใช่เกม
อ๋อขอโทษ ทุกคนอันนี้คือด่านอะไร ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะจ๊ะ ทุกคนเมื่อกี้เราขอโทษ ที่เราพูดผิดอ่ะ ฮับฮับฮับ ฮับฮับ
เอิบ
ฮับ
เอิบ
ฮับ
โอ้ย เอิบ เฮ้ยหน้าใครเหมือนโมเจเลย
ฮ่าเกือบล่วงแล้วเมื่อกี้แม่จ๋าจะเอิง
เอิบ ฮิปโป
ครับ
ใหญ่บ้าไกลๆบริกิกงฟะ
ครับ เออฮะไม่เล่นแล้วล่ะ
ลองกองเก่งไปเลยเด้งแกก็ลองเล่นด่านฉันดิ
เล่นแล้วโมโห
มันดูสนุกนะ
ไอ้มันเข้าเองอ่ะทุกคน ค่ะเราก็เลื่อนให้หมดเลยนะคะ
เออแล้วผมขอเล่นตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
โอ้ยเราเผลอไปเข้าโลโตเอ้ย ติ๊กตอก
<laughs> โทษตอก
โลตอกว่ะ
ชิมพานซีบานานีวอดีบาเดบาเดโด อีโออีอาร์อีโอ เฮ้ยเพื่อนเขาตามมาว่ะโอ้ยเดี๋ยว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  ชมบุรีก็มีหมูเด้งอ๋อไม่ใช่เพื่อน อย่าตกนะ
โชกุนลงมาหาฉันหน่อย
อะไรฉันมาอยู่ตรงนี้ฉันไม่แกล้งแกหรอกแกขึ้นมาเลย กูกูกากะ กูกูกากะกูกูกากะ ทะล่วง
เพื่อนเราก็เป็นปลาอะไร
กูกูกากะ กูกูกากะฉันมาหาแกแล้วนี่ไง
ทุกคนวันนี้เราทะเลาะกันด้วย เรื่องอะไรนะ
ฮะ
เรื่องอะไรที่เราทะเลาะกันอะแล้วเรางอนกันอะ
ไออะไรวะ
เด้งดึง
เออ นี่เพื่อน นี่เพื่อน
อืม
อยากโดนตอกเปล่า
โอ้ยอ่ะอืม
ตามไปไปเล่นกัน
ทุกคนขออภัยหน่อยนะเพราะว่า เราขอกินนมก่อนแล้วเราก็ ยังไม่พูด <laughs> เดี๋ยวเอาคลิปนั้นไปตัด
ไม่ทำไมเกณฑ์ฉัน ขอกินน้ำมันนี้
เดี๋ยวรอตรงนี้
ชลบุรีก็มีหมูเด้งอะเด้งเด้งตูดตูดตูดเด้ง ตูดหมูเด้งก็มีชลบุรี โอ้ยออกไปเด้ออ๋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 อ โอ้ยอ๋ออ๋อ
ไปแล้วก็ไปหาเพื่อนกัน
หมู
นะคะ
ชลบุรีก็มีหมูเด้งอะเด้ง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 
คุณไม่รอเลย ชลบุรีก็มีหมูเด้ง
อะเด้ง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 ชลบุรีก็มีหมูเด้ง
ไอ้นี่ใครอ่ะ
อะเด้ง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 
เกมมันใครอ่ะเออ
ชลบุรีก็มีหมูเด้งมาเร็วๆมาเร็วๆมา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  เข้ามายัง ยังไม่
ไปเร็ว ไปเร็วจ้ะเพื่อนสาว
โอ้ยเธอมาพอกันเลยฆ่าตัวตาย
เพื่อนลอย
<laughs> จริงๆฉันตายแล้วแหละ
ตอนนี้เพื่อนเราก็ร่วมมาแล้วนะคะ
ชลบุรีก็มีหมูเด้ง
เพื่อนไหนเราเข้าไปอันนี้ดิ
เราต้องได้
คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นนะ อ้าย เฮ้ยมีรหัสด้วยสามสามเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งสามสามเจ็ด
เออเราพูดเราลืมพูดเอ้า ทุกคน เราล่วง
หนึ่งสามสามเจ็ดหนึ่งสาม
โมโห โมโหปะ
โคตรจะโมโหแต่ขี้เกียจ ขี้เกียจโมโห
เฮ้ย หนึ่งสามสามเจ็ด เฮ้ยไอ้นี่ตบเราอะ ทุกคนนั้นเราจะขึ้นเลย แต่
ชลบุรีก็มีหมูเด้ง
เพื่อนเราไม่รอเราอุตส่าห์รอ โดโดยังไม่รอเราเลย เฮ้ยทำไมเธอไม่
ชลบุรีก็มีหมูเด้งอันนี้
ทำไมทำไมเองไม่รอฉัน
อันนี้ต้องได้มือตบ ชลบุรีก็มีหมูเด้งอะเด้ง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 ชลบุรีก็มีหมูเด้ง
สีสะเกต อะเด้ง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 ไม่ใช
อะเด้ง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 ่
ชลบุรีก็มีหมูเด้งอะเด้ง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 
อะแยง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 ชมดีจะโบดียาโด
สีสะเกตก็มีหงแดงอะเด้ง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 แดง
อะยังยังยองยองแยงอีปะดีดำดำ yes yes
ฮิปโปน่ารักทั้งคู่
ปีดีดำดำดำ yes yes
กีบดอมดอมเด็บเด็บกีบดอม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 เด็บเด็บ ก็จะงงไปหน่อยนะคะ
เล่นตั้งแต่ตอนแรกเล่นเลยไหม
งง
อามาแม่แม่ อะมัม
ครับครับ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไม มาเล่นวิกแล้วทำไมถึง ถึงไม่ไปเรียนกัน
ลาครูอะ
ใช่ลาครูนะคะ อันนั้นเรามาเล่นต่อ
ชลบุรีก็มี หมูเด้ง
อะเด้ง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 
อะเด้ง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  ชม
เรียกเรียกเรียกพี่ชมทำไม
น้ำหน่อย
แต่ชินงงเลยแต่ชินบอกว่า ตะโกนกันทำไมเนี่ย
ชมบุรีก็มีผู้คนจะสงสัยนะครับว่าเตชินคือใครน้องผมเองครับ
ใช่ค่ะน้องเพื่อนเรานะคะ
น้องไอ้บักโชกุนอะ <laughs> น้องไอ้บักโชกุนอะ เฮ้ยไม่รู้จักบักโชกุนเลยเหรอ เราก็มีดีแชร์แล้วอะ
เฮ้ยได้อันนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงอะ ล่วง ล่วง โอ้ แม่งแล้วแม่งเริ่มใหม่เลยอะหมวย
ทุกคนเพื่อนเราช้ามากเราก็เลยจะไปก่อนนะคะ
นะ จะไปก่อนเนาะ
ขอไปก่อนได้ไหม
ดิงดอดิงดอดิงดอ
โอ้โห
อะไร อ้าวอ้าวอ้าว
เนี่ยทุกคนเนี่ย
โอ้
เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็สูงอ่ะ
ทุกคนมันเป็นโป มันเป็นโป กลายเป็นฮาร์เลเตอร์เลยเมื่อกี้ นี่ได้ไงฉันอยากได้มั่งฉันอยากทำบ้างมั่งมั่ง
ฉันก็ไม่รู้ว่าว่าทำไมฉันได้อ่ะ
เจ้าชนะไซเวอร์เพื่อ
ชลบุรีก็มีหมูเด้ง อะเด้ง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 สีสะเกตก็มีหอมแดง
ปะปรับอย่างบาง
ทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันมานะฉันขอไปแบบว่าสมัครแป๊บนึงแล้วผมขอตัดคลิป โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็เข้าร่วมไปเสร็จเรียบร้อยผมจะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ คุณได้สิวะ ได้แล้วทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเลือกด่านก่อน
ไอ้นั่นโป้ไงว่าตบปุ๊บตกแมปเลย เราลง
มาเลือกด่านกันจ้า เราเลือกด่านได้แล้ว ก็คือด่านอะไรก็ไม่รู้ยังเลือกไม่ได้ แกทุกคน
เอิม
เอามานี่ว่างแดง เป็นไรมากไหมเนี่ย
โอเคแล้วผมขอโทษจริง